เมื่อเราเรียนรู้เรื่องความรักของพระเจ้านะคะ ว่าพระเจ้ารักเราโดยพระคุณของพระองค์ไม่ใช่เพราะเหตุใดหรือสิ่งดีใด ๆ ที่เราทำแต่เพราะพระองค์ทรงเป็นความรัก การเข้าใจความรักของพระเจ้าจะช่วยแก้ปัญหาทางศาสนศาสตร์ของเรานะคะ มันจะกำจัดความคิดที่ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้เกิดหายนะในโลกนี้ออกไปนะคะบางคนบอกว่าไม่ได้พระเจ้าทำให้เกิดแผ่นดินไหวพายุสึนามิทอร์นาโดเฮอริเคนแล้วก็สิ่งเลวร้ายต่างๆ มากมายที่เกิดในโลกเพื่อพิพากษาโลก ไม่ใช่เลยนะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้า เพราะพระเจ้ารักเราค่ะ ศาสนาได้นำเสนอพระเจ้าอย่างไม่ถูกต้องเลย เขาประกาศข่าวประเสริฐหรือข่าวดีไปจนถึงระดับหนึ่ง เขาร้องเพลงบอกว่าใจชั่วเท่าใดข้าก็เชื่อได้ พระโลหิตของพระองค์ได้ไถ่ข้าแล้ว แล้วเขาก็เทศนาให้กับคนบาปฟังเรื่องพระคุณของพระเจ้า เพื่อคนเหล่านั้นจะบังเกิดใหม่ได้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการบังเกิดใหม่เป็นสิ่งที่ง่ายมาก เพราะว่าสิ่งที่เราได้ยินนั้นคือเรื่องพระคุณ เรื่องที่สำเร็จไปแล้ว และเหลือแค่เพียงเราเข้ามารับพระคุณการจัดเตรียมนั้น การตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้า และเราก็บังเกิดใหม่ได้ แต่ถ้าสมมุติลองนึกภาพว่าถ้าการประกาศข่าวประเสริฐถูกนำเสนอแตกต่างไปล่ะ ถ้าการประกาศข่าวประเสริฐถูกประกาศออกไปแบบว่าพระเยซูคริสต์อาจจะยกโทษให้คุณนะ พระองค์อาจจะเสด็จมาโลกนี้แล้วก็มาตายเพื่อคุณก็ได้ ถ้าหากว่าคุณจะกลับใจใหม่ อธิษฐานอย่างร้อนรน ถ้าคุณสัญญาว่าจะไม่ทำผิดอีกเลยตลอดทั้งชีวิตนี้ และใช้ชีวิตอย่างบริสุทธิ์ พระเยซูอาจจะมาตายเพื่อคุณ เราคงไม่สามารถจะเชื่อและรอดได้ เพราะว่าเราก็คงจะคิดว่ามันคงไม่ work กันนะสำหรับฉัน แต่ว่าเหตุที่ทำไมเรารับข่าวประเสริฐได้ง่าย ๆ เพราะว่าความรอดนั้นถูกนำเสนอว่าสำเร็จไปแล้ว ซึ่งนี่เป็นข่าวดีนะคะ ไม่ใช่คำพยากรณ์ที่ดี คือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วค่ะ ข่าวควรจะบอกคุณว่าอะไรได้เกิดขึ้นไปแล้ว เหตุผลที่การบังเกิดใหม่นั้นง่าย เพราะว่าเขามาบอกเราว่าพระเยซูได้มาตายเพื่อความบาปของทั้งโลกนี้แล้ว พระองค์ได้สำแดงความรักของพระองค์มายังเราแล้ว ขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระองค์มาสิ้นพระชนม์เพื่อเรา นั่นคือข่าว ดังนั้นเวลาเราได้ยินข่าวนี้เราก็เลยบอกว่าอ๋อถ้ามันเกิดขึ้นไปแล้ว ฉันก็ขอรับนะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ มันง่ายค่ะ ที่จะรับสิ่งที่สำเร็จไปแล้ว ถ้ามันทำสำเร็จไปแล้ว มันจะไม่มีประเด็นเรื่องความสงสัยเข้ามาเกี่ยวข้อง เราจะไม่สงสัยอีกว่า เอ๊ะ พระเจ้าจะมาไหมนะ พระเจ้าจะมาไถ่ฉันไหม พระเจ้าจะมาตายเพื่อฉันไหม นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการบังเกิดใหม่เนี่ยง่ายนะคะ แต่ หลังจากเราบังเกิดใหม่แล้วเราก็เจอปัญหา แบบเดียวกับที่ชาวกาลาเทียเจอ ชาวกาลาเทียเนี่ยเขารับข่าวประเสริฐแล้วเขาก็บังเกิดใหม่ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานก็มีพวกเคร่งศาสนาชาวยิวเข้ามาอยู่ท่ามกลางเขา แล้วก็เริ่มบอกว่า ความเชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยมันยังไม่พอนะ พวกคุณเนี่ยต้องเข้าสุนัตด้วย ต้องรักษาธรรมบัญญัติด้วยต้องถือเทศกาลต่างๆด้วย คุณต้องเริ่มทำอันนี้นะแล้วก็ หยุดทำอันนี้ซะ คนเคร่งศาสนาเหล่านี้เริ่ม บิดเบือน และเปลี่ยนแปลงข่าวประเสริฐ เขาบอกว่า คุณอาจจะบังเกิดใหม่ด้วยพระคุณได้ แต่ หลังจากนั้นเนี่ยพระเจ้าจะไม่อวยพรคุณนะไม่ตอบคำอธิษฐานของคุณนะหรือเคลื่อนไหวในชีวิตคุณใดๆทั้งสิ้นนะจนกว่าคุณจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างบริสุทธิ์ อาจารย์เปาโลโต้ตอบการบิดเบือนข่าวประเสริฐนี้ด้วยการเขียนจดหมาย ไปหาชาวกาลาเทีย จดหมายฉบับนี้ถือว่าเป็นการจู่โจมคำสอนผิด ที่ดุดันร้อนแรงรุนแรงที่สุดในพระคัมภีร์ ในกาลาเทียบทที่3ข้อ1เขาบอกว่าโอ้ชาวกาลาเทียคนเขลา ใครสะกดดวงจิตของท่าน คำว่าคนเขลาในที่นี้เนี่ยโดยรากเราเนี่ยหมายความว่า คนโง่ปัญญาอ่อนเปาโลก็พูดถึงว่าการสอนแบบนั้นน่ะมาจากมาร ก็กำลังบอกชาวกาลาเทียว่า พวกท่านกำลังใช้ชีวิตในความหลอกลวง กาลาเทียบทที่1ข้อที่8แต่แม้เราเองหรือทูตสวรรค์ถ้าประกาศข่าวประเสริฐอื่นแก่ท่านซึ่งขัดกับข่าวประเสริฐที่เราได้ประกาศแก่ท่านไปแล้วก็ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่ง แล้วก็เกรงว่าผู้อ่านจดหมายของเปาโลจะคิดไปว่าโอ้ มันแรงไปเปล่าเขาคงไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหรอกมั้ง เพื่อความชัดเจนนะฮะเปาโลก็เขียนต่อนะฮะในข้อ9เลย ตามที่เราได้พูดไว้ก่อนแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าพูดอีกว่าถ้าผู้ใดประกาศข่าวประเสริฐอื่นแก่ท่านซึ่งขัดกับข่าวประเสริฐซึ่งท่านได้รับไว้แล้วผู้นั้นจะต้องตกนรกหมกไหม้ถึงขุมอเวจี เขาใช้คำว่าถูกสาปแช่ง แต่เป็นภาษาที่แรงมากๆอาจารย์เปาโลไม่ต้องการให้ใครเข้าใจผิดในสิ่งที่เขากำลังพูดในความร้อนรนเบื้องหลังคำพูดของเขา นี่คือพระกายของพระคริสต์ทุกวันนี้ ก็คือเขาประกาศข่าวประเสริฐไปถึงระดับหนึ่งบอกว่า คุณบังเกิดใหม่ได้โดยพระคุณ แล้วเราก็ร้องเพลงใจชั่วเท่าใดข้าก็เชื่อได้เพราะโลหิตพระคริสต์ได้ไถ่ข้าแล้วแต่หลังจากบังเกิดใหม่แล้วเราก็เริ่มร้องทำชั่วเท่าใดข้าชักเชื่อไม่ได้ว่าโลหิตพระคริสต์ได้ไถ่ข้าแล้ว เราหมกมุ่นอยู่กับการพยายามใช้ชีวิตอย่างถูกต้องแล้วก็สงสัยต่อพระเจ้าตลอดเวลาว่าพระเจ้าลูกทำพอหรือยัง ไปเรื่องดูแบ่งปันนะคะว่าคนเป็นพันๆคนมาหาเขาแล้วบอกว่า ทำไมพระเจ้าไม่รักษาฉัน ฉันอดอาหารอธิษฐานฉันศึกษาพระวจนะพระเจ้าฉันถวาย10ลดฉันมาโบสถ์ฉันอ่านพระวจนะพระเจ้าฉันทำทุกอย่างที่ฉันรู้ว่าจะต้องทำแล้วทำไมพระเจ้ายังไม่รักษาฉัน ไบรอันดูก็จะบอกว่า คุณเพิ่งพูดอยู่เนี่ยว่าทำไมพระเจ้าไม่รักษาคุณ คุณไม่เคยชี้ไปที่สิ่งที่พระเยซูได้ทำเพื่อคุณ คุณชี้ไปที่สิ่งที่คุณทำซึ่งเผยให้เห็นว่าความเชื่อของคุณนั้นอยู่ในการกระทำของตัวคุณเองแล้วก็คิดว่าพระเจ้าก็คงจะตอบสนองต่อการกระทำของคุณ นั่นไม่ใช่การใช้ชีวิตในความสมดุลระหว่างพระคุณและความเชื่อ ความเชื่อไม่ได้ขับเคลื่อนพระเจ้าค่ะ พระเจ้าได้จัดสรรจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้เราแล้วก่อนที่เราจะเกิดมาไม่ได้ขึ้นไม่ได้อิงอยู่กับสิ่งใดที่เราทำความเชื่อเป็นเพียงการยื่นมือเข้ามารับสิ่งที่พระเยซูได้ทำสำเร็จแล้ว เพื่อเรามาเป็นของตัวเอง แต่ถ้าคุณชี้ไปที่ความดีของตัวเองคุณไม่ได้กำลังเชื่อ ในพระคุณพระเจ้า คุณกำลังเชื่อในความพยายามและผลงานของตัวเอง มันดีที่คุณจะทำสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานอดอาหารอ่านพระคัมภีร์ ไปโบสถ์ถวาย10ลด แต่อย่าทำมันเพื่อหวังว่ามันจะมีผลกระทบกับพระเจ้าบ้าง ความรักที่พระเจ้ามีต่อเราไม่ได้อิงอยู่กับสิ่งที่เราทำ พระเจ้าไม่ได้มาช่วยคุณเพราะว่าคุณมีค่าควรที่พระองค์จะมาช่วย พระองค์ไม่ได้มาช่วยคุณเพราะสิ่งดีใดๆในชีวิตคุณเลย แต่เป็นพระคุณพระเจ้าต่างหากที่สำแดงความรักของพระองค์ มายังคุณขณะที่คุณยังเป็นคนบาปอยู่ ความบริสุทธิ์ของเราหรือการปราศจากความบริสุทธิ์ของเราไม่ได้เปลี่ยนหัวใจของพระเจ้าที่มีต่อเรา พระเจ้ารักคุณก่อนที่คุณจะบริสุทธิ์ และเดี๋ยวนี้คุณกึ่งบริสุทธิ์ละ ก็คืออะไรบริสุทธิ์ในวิญญาณละแต่การประพฤติอาจจะยังไม่ค่อยบริสุทธิ์ความคิดอาจจะไม่ค่อยบริสุทธิ์เท่าไหร่และเดี๋ยวนี้คุณกึ่งบริสุทธิ์ละพระองค์ก็ไม่ได้รักคุณน้อยลง หรือรักคุณมากขึ้น แต่ ความบริสุทธิ์ของคุณจะเปลี่ยนหัวใจคุณต่อพระเจ้า คุณจำเป็นจะต้องศึกษาพระวจนะพระเจ้าเพื่อจะเปลี่ยนหัวใจ แต่ก็ไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้ามองที่หัวใจเราพระองค์ก็เลยให้รางวัลเราเพราะเดี๋ยวนี้เราใช้ชีวิตที่ดีพอพระองค์ก็เลยตอบคำอธิษฐานของเราก็ไม่ใช่ค่ะ จำเป็นค่ะที่เราจะต้องไปโบสถ์เพราะการไปโบสถ์มันช่วยเรา การพบผู้เชื่อคนอื่นช่วยเรา เมื่อเราฟังพระวจนะพระเจ้าด้วยกัน สามัคคีธรรมกับพี่น้องกับผู้เชื่อคนอื่น จำเป็นค่ะที่เราจะต้องเข้ามาร่วมประชุมในที่ที่คนสอนพระวจนะพระเจ้าอย่างถูกต้อง ในที่ที่ผู้คนพูดความจริงและสำแดงฤทธิเดชของพระเจ้า จำเป็นค่ะที่เราจะต้องมาได้ยินคำพยานเรื่องการหายโรคเนื้องอกสลายเป็นการอัศจรรย์ได้เกิดขึ้น มันดีกับเราค่ะ มันช่วยเรา แต่ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ทำให้พระเจ้ารักคุณมากขึ้น พระองค์ไม่ได้บันทึกการมาโบสถ์ของคุณ คุณไม่สามารถจะมาแลกคำตอบแลกคำขอนะด้วยการมาโบสถ์ถ้าคุณไม่มาโบสถ์อีกเลยตลอดทั้งชีวิตนี้ พระเจ้าก็ยังคงรักคุณเหมือนเดิม แต่คุณก็ใช้ชีวิตอย่างโง่เขลาเมื่อคุณไม่มาโบสถ์เราถูกจู่โจมด้วยความไม่เชื่อตลอดเวลา เราทุกคนต้องการที่ที่เราจะสามารถไปแล้วก็ได้ยินความจริงของพระเจ้า จำเป็นที่เราจะต้องอยู่ท่ามกลางคนที่รักเราและพร้อมจะอภัยให้เราเมื่อเราทำผิดพลาดไป จำเป็นที่เราจะต้องอยู่ในสามัคคีธรรมของผู้เชื่อ การที่คุณไม่มาโบสถ์เป็นสิ่งที่โง่เขลา แต่พระเจ้าก็ยังรักคุณอยู่ดี ความรักที่พระองค์มีต่อคุณนั้นไม่ได้อิงกับผลงานใดๆของคุณเลย แต่ความรักที่พระองค์มีต่อคุณนั้นอิงกับพระคุณพระเจ้า นะพระเยซูเขาบอกว่าเขาอาจจะพยายามที่จะมองตัวเองในแง่ดีคิดว่าเขาเนี่ยไม่เคยทำผิดอะไรเลย แล้วก็คนอื่นนะเป็นตัวปัญหานะมันไม่เคยใช่เขาที่เป็นปัญหา แต่คนอื่นต่างหากนะ เขาจะคิดอย่างนั้นก็ได้แต่ในที่สุดแล้ว ถ้าเขาจะมองส่องกระจกสักหน่อย เขาก็จะเห็นว่าตัวเขาเองหลายครั้งก็ทำสิ่งที่โง่เขลาไป เขาผิดพลาดไป แต่ว่าการที่เขารู้ว่าความรักที่พระเจ้ามีต่อเขานั้นไม่มีเงื่อนไขให้ความสุขใจกับเขามากทำให้เขามีความสุข เมื่อไม่นานมานี้เอง เขาก็ได้แบ่งปันกับผู้สนับสนุนพันธกิจของเขา ว่าเขาได้ขยายพันธกิจออกไปเป็นการขยายครั้งใหญ่ที่สุดของพันธกิจ เขาก้าวไปในความเชื่อก้าวใหญ่มาก แล้วก็ไป ซื้อเวลาออกอากาศกับสถานีที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของอเมริกา ทุกเดือนเนี่ยมีค่าใช้จ่าย 2,450,000 บาท แล้วก็ออกอากาศมาได้ 18 เดือนแล้ว นั่นหมายความว่าใช้เงินไป 44 ล้านบาทนะฮะ แล้วก็นอกเหนือจาก 44 ล้านนั้นแล้ว ก็ยังใส่เพิ่มลงไปอีก 21 ล้าน ที่ได้กลับมานั้นน้อยกว่าที่ใส่เข้าไป ดังนั้นเขาก็เลยต้องหยุด บางคนอาจจะรับมือเรื่องอย่างนี้ไม่ได้ เขาอาจจะตื่นตระหนกในความคิดที่ว่าโอ้นี่ฉันกำลังทำผิดพลาดครั้งใหญ่เลย แต่พระเยซูบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำผิดพลาด หลายคนอาจจะบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะจะรับมือกับความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงแบบนี้ได้ยังไง แต่พระเยซูบอกว่านั่นไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับเขา คนบางคนคิดว่าเมื่อพระเจ้าแตะต้องสัมผัสชีวิตเราแล้วทันใดนั้นเราก็สมบูรณ์แบบบาเรนดูบอกว่านั่นไม่ใช่ประสบการณ์จริงของเขา ประสบการณ์ของเขามันออกจะเป็นลักษณะนี้มากกว่าก็คือ เขากำลังเคลื่อนไปในทิศที่พระเจ้าต้องการให้เขาไป แต่เขาก็ไม่ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างสมบูรณ์แบบ พระเจ้าอาจจะเลือกคนที่เก่งกว่าเขาก็ได้ พระองค์อาจจะเลือกคนที่ใช้ภาษาได้ดีกว่าเขา แล้วก็มีลักษณะคุณสมบัติที่ดึงดูดผู้คนมากกว่าเขา เขาไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดแต่ขอบคุณพระเจ้าเขาได้เห็นสิ่งดีมากมายเกิดขึ้นเพียงเพราะเขารู้ว่าพระเจ้ารักเขาแม้ว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ก็ตาม พระเจ้าไม่ได้รักเขาเพราะเขาเป็นอย่างนี้ แต่พระเจ้ารักเขาแม้ว่าเขาเป็นอย่างนี้ก็ตาม มีคนที่สมบูรณ์แบบในโลกนี้ไม่กี่คนหรอกที่คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ เราส่วนใหญ่ต่อสู้กับความรู้สึกที่ว่าตัวเองไม่คู่ควรแล้วก็สงสัยว่าพระเจ้า ทำไมพระองค์ถึงใช้ลูก ลูกไม่มีคุณสมบัติเพียงพอเลย ถ้าเราดูบุคคลต่างๆในพระคัมภีร์คุณจะเห็นเลยว่าทุกคนที่พระเจ้าเรียกเขานั้นจะพูดเหมือนกันก็คือพระเจ้า ลูกทำไม่ได้ คนเหล่านี้ก็ต่อสู้ภายใน ในช่วงเวลาหนึ่งเหมือนกัน1โครินธ์บทที่1ข้อ26ถึง30บอกว่า พี่น้องทั้งหลายจงพิจารณาดูว่าพวกท่านที่พระเจ้าได้ทรงเรียกมานั้นเป็นคนพวกไหน มีน้อยคนที่โลกนิยมว่ามีปัญญา มีน้อยคนที่มีอำนาจ มีน้อยคนที่มีตระกูลสูง แต่พระเจ้าได้ทรงเลือกสิ่งที่โลกถือว่าโง่เขลา เพื่อจะทำให้คนมีปัญญาอับอายและพระเจ้าได้ทรงเลือกสิ่งที่โลกถือว่าอ่อนแอเพื่อทำให้คนที่แข็งแรงอับอายพระเจ้าได้ทรงเลือกสิ่งที่โลกถือว่าต่ำต้อยและสิ่งที่ถูกดูหมิ่นทั้งทรงเลือกสิ่งเหล่านั้นซึ่งยังไม่ได้เป็นเพื่อทำลายสิ่งที่เป็น เพื่อไม่ให้เนื้อหนังใดๆอวดต่อพระพักตร์พระองค์ได้ โดยพระองค์ท่านจึงอยู่ในพระเยซูคริสต์ เพราะพระเจ้าทรงตั้งพระองค์ให้เป็นปัญญา ความชอบธรรมการแยกตั้งไว้และการไถ่โทษสำหรับเราทั้งหลาย พระเจ้าไม่ได้เลือกคนที่แรงยิ่งใหญ่สูงส่ง คนที่เพียบพร้อมทุกอย่างแล้ว พระเจ้าเลือกคนที่ต่ำต้อยของโลกนี้ คนที่ถูกดูหมิ่น สิ่งที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อทำลายสิ่งที่เป็น ถ้าคุณเป็นพวกล้มเหลวพ่ายแพ้ไม่สำคัญ ไม่มีอะไรเลย คุณมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะให้พระเจ้าใช้ พระเจ้าไม่ได้ต่อต้านคนเหล่านั้นที่มีความสามารถมากมาย มีพรสวรรค์เยอะแยะ เพียงแต่ว่าความสามารถเหล่านั้นและพรสวรรค์เหล่านั้นถ้าเทียบกับของพระเจ้าแล้วมันเป็นศูนย์เลย ถ้าเทียบกับของพระเจ้า คุณจะต้องมาถึงจุดที่คุณสิ้นสุดทางตนเอง <laughs> และพูดกับพระเจ้าบอกว่า โอ้พระเจ้าต้องเป็นพระองค์แล้วแหละ พระเจ้าตรัสบอกว่า ถ้าคุณไม่มีอะไรเลย ไม่สำคัญ ต่ำต้อย เป็นที่ดูหมิ่น เชิญเขียนใบสมัครได้เลย คุณต้องมาถึงจุดที่คุณสิ้นสุดทางตนเอง และตระหนักว่าพระคุณพระเจ้านั้นไม่ได้อิงกับคุณ หรือความสามารถของคุณเลย เมื่อคุณเข้าใจพระคุณพระเจ้า คุณจะตระหนักเลยว่า พระคุณนั้นไม่ได้อิงอยู่กับความดีใด ๆ ของคุณ แต่อิงอยู่กับความรักของพระเจ้า พระเจ้ารักคุณแม้ว่าคุณจะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่เพราะคุณเป็นอย่างนี้ <laughs> พระเจ้ารักคุณก่อนที่คุณจะเกิดมา พระเจ้ารักคุณก่อนที่คุณจะทำบาป พระเจ้ารักคุณหลังจากที่คุณทำบาป พระเจ้าสำแดงความรักมายังคุณ และตอนนี้คุณรับพระองค์แล้ว พระองค์ก็รักคุณมากกว่าแต่ก่อน เพราะตอนนี้คุณรับพระเยซูคริสต์เป็นองค์เจ้านายในชีวิตคุณ คุณมาเป็นส่วนหนึ่งของพระองค์แล้ว พระคุณพระเจ้าหรือพระพรของพระเจ้าอยู่ในชีวิตคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข ไบรอันดูบอกว่านี่คือสิ่งที่เขาได้รับจากประสบการณ์นั้นในปี 1968 เป็นครั้งแรกในชีวิตเขาที่เขาเห็นว่าเขาเป็นศูนย์ เขาไม่มีความมั่นใจและไม่มีความพึงพอใจในตัวเขาเองอีกต่อไป เมื่อเขามองเห็นสภาพอันเลวร้ายของตัวเอง ความรักของพระเจ้าก็หลั่งไหลเข้ามาในเขา เขารู้เลยว่าความรักที่พระเจ้ารักเขานั้นไม่ได้อิงอะไรกับเขาเลย เขารู้ว่าพระเจ้ารักเขาเพราะพระองค์เป็นความรัก และสิ่งนี้เปลี่ยนชีวิตเขา